อิเมโคปะนายสมันโตสัตตาธิกรัะนังสมะทาธรรมะอุเดสังอากัชนติอุปปันุปนานังอธิกรังนังสมะทายาวูปะสมายาสมุขะวินโยดาตัโบสติวินโยดาตัโบอมูลังหาวินโยดาตัโบปติญญาตักรังัง เยปุยสิกาตัสสาปิยสิกาตีนวัฏฐะรโกติบุดิตาข้อไอสมันโตสัตตาธีกรณะสมุท t ธรรมมาตัดไทยสมันเตปุชามีกติทาปริสุทธาตัดีมีปุชามีกติทาปริสุทธาตัดีมีปุชามีกติทาปริสุทธาปริสุทธิท้ายสัมมันโตตัสสมาตุนีเอวะเมตังภารยามิ อดิตทั้งโคไอสมันโตนิดานังอุดิตท่าจัตตารโอปารายิกาธรรมะอุดิตท่าเตียรสะสังขาดิเสสาธรรมะอุดิตท่าโดยอนิยตาธรรมะอุดิตท่าปิงสะนิสกิยาปากิริยาธรรมะอุดิตท่าโดยนุวิติปากิริยาธรรมะอุดิตท่าจัตตารโอปาติเดสัิยาธรรมะอุดิตท่าเซกิยาธรรมะอุดิตท่าสัตตาธิกรัะสมะทาธรรมั เอตกันตสัะพะกวะโตสุตาถกตังสุตัปริยาปนังอันวัฏหะมาสังอุเดสังอากัจจติตถาสัมเบหิวะสัมมะเกหิสัมโมดะมะเนหิอวิวะดะมะเนหิสิกขิตับันติ